เดี๋ยวเวลานั้นค่อยยกขึ้นมาให้มีที่ แล้วก็ให้พวกเราทำใจสงบสักเล็กน้อยช่วง เช้าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราได้ มีโอกาสได้มา ให้ทานสมาทานศีลทำใจตนเองให้สงบ เหมือนท่านพระอาจารย์หนุ่ยมันบอกว่านะทำจิตพยายามดูจิตตนเอง อย่าส่งเสียง ให้สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ บางครั้งบางโอกาสพวกเราก็เจอกันก็ได้คุยได้อะไรหลายอย่าง มันก็ยากเด้ นะ แต่ก่อนมีเด็กเข้ามาที่วัด 5-6 คนนี่แหละ ส่งเสียงสนั่นหวั่นไหวถ้าเราไปบอกเขานี่เขาก็ไม่ฟังหรอก ก็เรียกเด็กบอกว่าอ้าวพวกเธอใครอ่านหนังสือได้ เขาก็ยกมือกันสลอนแล้วบอกอ่านให้หลวงพ่อฟังหน่อย ชี้ไปที่ป้าย ที่ป้ายก็เขียนบอกว่าวัดต้องการความสงบ กรุณาอย่าส่งเสียงดัง <laughs> เราไม่ต้องห้ามแต่ว่าเด็กก็ ไม่พูดเลยถ้าเราห้ามนี่จะลำบาก อากาศก็ดีนะอยู่ใกล้ทะเลลมก็โชยเข้ามา ใจของเราก็ให้ดีเหมือนอากาศนี่แหละนะ อากาศดีอาหารดีอารมณ์ก็ดี ทำอย่างไรทีนี้ เราถึงจะให้กายวาจาจิตของเราอยู่ในความสงบ ก็ต้อง อาศัยการฝึกนี่แหละการฝึกใหม่ๆอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรแต่ว่าพอฝึกไปฝึกไป แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน นะพวกวัวพวกควายต่างๆเนี่ย มันดื้อมันดึงต่างๆเขาก็นำมาฝึก จนชำนาญนะ สัตว์ที่ฝึกดีแล้วเรียกว่าสัตว์ประเสริฐแต่มนุษย์คนเรานั้นเมื่อฝึกดีแล้วเรียกว่าประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหลาย นะมันต่างกันตรงนี้ เราจะทำอย่างไร ถึงจะทำให้จิตใจของเราสงบ สมัยครั้งพุทธกาลมี นักศึกษา แต่ก่อนต้องไปเรียนที่ สำนัก อาจารย์ ศิษาปาโมกนี่นะสมัยโบราณนะเหมือนกับองคุลิมานเหมือนกับใครหลายๆที่นะไป พอฝึกไปแล้วทีนี้ อาจารย์ให้ข้อคิดบอกว่าเอ้า พวกเธอ ทั้งหลาย จงประกันจับเงา นะใครจะจับเงาได้ ถ้าไปที่กลางแดดกลางลานนี่แดดกำลังออกเหมือนอย่างนี้แหละ ก็วิ่งไล่จับวิ่งไปวิ่งมาอยู่นั่นแหละ จับยังไงก็จับไม่ได้ ก็มีนักศึกษา บุรุษผู้หนึ่ง ก็ บอกว่าผมจับได้แล้วงั้น อ้าว เธอทำยังไงถึงจับเงาได้ ผมก็ยืนอยู่เฉยๆไม่นิ่งไม่กระดุกกระดิกไปไหน มันก็จับได้แล้วงั้น ที่เพื่อนทั้งหลายนั้นจับไม่ได้เพราะว่าวิ่งไล่จับ แต่เมื่อนักศึกษาท่านนี้ท่านบอกว่า ผมจับได้เพราะผมยืนอยู่เฉยๆ เงามันก็หยุด ใจของพวกเราก็เหมือนกัน มันจะเป็นไปตามอารมณ์ความคิดต่างๆ อารมณ์ความรักความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาพยาบาท อารมณ์อยู่ที่ ในบ้านของเรา บ้านของเราสามีเราภรรยาเราบุตรเราทุกสิ่งทุกอย่าง อารมณ์ของจิต มันก็จะไปอย่างนั้น เมื่อพวกเราท่านทั้งหลายเข้ามาสู่สถานที่แห่งนี้เรียกว่าวัด วัดกาย วัดวาจา วัดใจ คำว่าวัดกายหมายความว่า เรามาดูกายของเรา ถ้าไปดูที่อื่นไม่เห็นนะ ไปดูคนอื่นไม่เห็น ต้องดูที่ตัวของเรานี่แหละ ว่ากายตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาจนถึงขณะนี้เนี่ย กายของเราได้ไปทำอะไร ไปลักไปขโมย ไปทำร้ายบุคคลอื่น หรือนำกายของเรามาให้ทาน มารักษาศีล มาเจริญภาวนา มาทำแต่คุณงามความดี เมื่อเราหยุดดูมาวัดดูแล้วก็จะเห็น ส่วนไหนที่ไม่ดีด้วยกายเราก็เลิกละ ออกไปนะ ไม่มีที่ทิ้งก็ทิ้งเนี่ยบนทะเลนี่แหละ ใกล้ๆทะเลนี่ทิ้งง่ายเนาะ เอาสิ่งไม่ดีโน่นทิ้งลงทะเลไป อย่างที่สองเรียกว่าวาจา ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาจนถึงขณะนี้ เราพูดดีพูด ชั่ว หรือเราพูด โกหกหลอกลวง พูดความหยาบ พูดเพ้อเจ้อ พูดเหลวไหล พูดส่อเสียดให้เกิดความแตกแยกแตกสามัคคี หรือพูดแต่วจีที่ไพเราะเหมือนอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลาย ได้กล่าวสรรเสริญคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่กระทบกระเทือนใคร แต่คำพูดนั้นถ้าเราไม่มีสติ มันก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้ นะพูดแต่เมื่อเราจะพูดออกไปต้องให้มีสติในคำพูดกำกับ หลวงปู่สิมท่านจึงให้คาถาบอกว่า อมพินิจพิจารณา จะไปจะมาจะพูดจะทำจะคิดด้วยกายวาจาจิตให้มีสติให้เรามีสติ ในการพูดว่ามันจะกระทบกระทั่งที่ตัวเรา ในครอบครัวเราในชุมชนเราในส่วนรวมคือประเทศชาติ ถ้าสิ่งไหนที่มัน พูดไปแล้วมันก็กระทบกระเทือนเกิดความเสียหายแล้วก็อย่าพูด ก็นิ่งไว้ซะ เป็นอย่างนั้น พูดไปสองไพเบี้ยโบราณท่านว่านิ่งเสียตำลึงทองเหมือน นะเป็นอย่างนั้น นะเราพูดแต่สิ่งที่ดีที่เป็นมงคล ทีนี้ส่วนใจก็เหมือนกัน วันนี้เรามาวัดใจ ใจเราคิดดีคิดชั่ว คิดพยาบาทปองร้ายคนโน้นคนนี้ หรือเราคิดอิจฉาพยาบาท หรือเราคิดสร้างสรรค์ให้เป็นประโยชน์ในตนเองในครอบครัวส่วนรวม มาดูใจนี่แหละ นะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่ใจ ถ้าเรามาควบคุมใจของเราได้แล้ว อย่างอื่นก็ควบคุมได้หมด เห็นไหม ทางโลกเขานะประเทศต่างๆ ไม่ว่า ประเทศมหาอำนาจต่างๆ ต่างใช้อาวุธที่เป็น เครื่องประหารลบล้างซึ่งกันและกัน คนนี้มีอาวุธอย่างนี้ คนนี้ก็ ฝ่ายทางนี้ก็มีอาวุธที่แก้ไปแก้มาอย่างนั้นแหละ ไม่มีที่สิ้นสุด แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านรู้ต้นเหตุ ของการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นมา ก็มาหยุดที่ใจนี่แหละ ทำใจให้สงบ มาหยุดที่ใจ เมื่อใจของเราสงบแล้วไม่ได้คิดอิจฉาพยาบาท ความโลภความโกรธความหลง มันเกิดขึ้นอยู่ที่ใจ เมื่อทำใจตนเองให้สงบแล้ว อย่างอื่นก็ไม่เกิดขึ้น ไม่มีการลบราฆ่าฟัน ไม่มีการอิจฉาพยาบาทซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างมาดูมาแก้ไขตัวเรานี่แหละ ถ้าไปแก้ไขบุคคลอื่นไม่ได้ ใช้อาวุธภายนอกมีแต่ความพยาบาทปองร้าย แต่ถ้าใช้อาวุธภายในก็คือใจของเรานี่แหละ ทำใจของตนเองเนี่ยให้สงบ ใจเขาใจเราก็เหมือนกัน ถ้าต่างคนต่าง มาทำใจให้สงบก็เหมือนพวกเรานี่แหละ ไม่ได้คิดอิจฉาพยาบาทปองร้ายคนโน้นคนนี้ มีแต่คิดสร้างสรรค์ให้เป็นประโยชน์ เห็นว่าสัตว์ ทุกคนในโลกนี้เป็นมิตร เป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อนร่วมโลก เหมือนกับพี่น้องเลยแหละ พี่น้องถ้าเรามี เป็นพี่เป็นน้องก็รักกัน แม้แต่คนหนึ่งจะมีความ ที่จะทำให้ เราขัดใจก็ตาม แต่ว่า เหมือนคำโบราณท่านบอกว่าชั่วดีก็พี่น้อง พี่น้องเมื่อเรามีพี่น้องก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน ก็ไปเจอลายแทงเข้าอันหนึ่ง พลเอกปิ่นมุทุกัน ท่านเขียนไว้บอกว่า มีลายแทงอยู่สองข้อ นะ เคยปรารภให้พวกเราได้ฟังบอกว่า ถึงไม่ใช่ญาติไม่ใช่เชื้อ ถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เปรียบเหมือนเนื้ออาตมา ถึงเป็นญาติเป็นเชื้อ ถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เปรียบเหมือนเนื้อในป่า เขาว่าถึงไม่ใช่ญาติไม่ใช่เชื้อ ถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เปรียบเหมือนเนื้ออาตมา ก็หมายความว่าพวกเราไม่เป็นพี่เป็นน้อง ไม่ใช่ชาติไม่ใช่เชื้อ เรามีความเอื้อเฟื้อต่อกัน ก็เปรียบเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องคลานออกตามกันมา เนี่ยเพราะความเอื้อเฟื้อนี่แหละเป็นสิ่งที่ดี ถึงเป็นญาติเป็นเชื้อ ถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เปรียบเหมือนเนื้อในป่า คำว่า ญาติแม้จะ คลอดคลานตามกันออกมาก็ตามเป็นพี่เป็นน้อง แต่เมื่อเราเดือดร้อนไปหาเนี่ย เขาไม่ให้ความช่วยเหลือวิ่งหนีเหมือนเนื้อในป่าเห็นไหมพอเราไปมันวิ่งเข้าป่าไป ไม่มีการต้อนรับ ไม่มีความเอื้อเฟื้อ ก็เปรียบเหมือนเนื้อในป่า แต่พวกเรานั้น มีความเอื้อเฟื้อต่อกัน ทั้งญาติทั้งโยมทั้งพระ เรามีความเอื้อเฟื้อต่อกัน มีความคิดเห็น เป็นแนวเดียวกัน อย่าให้ความ แตกแยกเกิดขึ้น ในจิตใจของพวกเรา เห็นไหมสมัยครั้งพุทธกาลนะ พระธรรมวินัยกับพระวินัยธรกับพระธรรมธรนะ แค่เข้าห้องน้ำ พระวินัยธร พระธรรมธรเข้าก่อน ท่านไม่เทน้ำทิ้ง นะไม่เทให้หมดมันก็จะเกิดพวกยุงพวกอะไรขึ้นมา เป็นบ่อเกิดของยุงเข้าไป หน่อยหนึ่งพระ วินัยธรเข้าไปเห็น ก็เห็นว่ามันไม่ถูกต้อง ธรรมดาพระผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่เผอิญว่า ไปพูดให้ลูกศิษย์ลูกหาพอลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาว่าพระ อาจารย์ตนเองผิดอย่างโน้นอย่างนี้เหมือนกับทุกวันนี้แหละพระเราก็มีความแตกแยก แตกสามัคคี แทนจะเป็นผลดีก็ไม่ได้แล้วทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน เมื่อความทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันขึ้นก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงมา ไกล่เกลี่ยก็ยังไม่ฟังอีก นะผลสุดท้ายพระองค์ก็ทรงเสด็จหนีไปอยู่ที่ป่าเลไลซะ ชาวบ้าน ไม่ได้เจอ พระพุทธองค์มันเป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะพระนี่แหละไม่ถูกกันอย่างนั้นเกิดเป็นสองฝ่ายขึ้นมา ก็รวมตัวกันเรียกว่าคว่ำบาตรเรียกว่าไม่ใส่บาตรว่างั้นเถอะผลสุดท้ายพระก็เดือดร้อน จำเป็นจะต้องไปหาพระอานนท์ พุทธอุฏฐาก ไปตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาที่เราเห็นว่า พระพุทธรูปปางเลไลเนี่ยที่เห็นช้างแล้วก็เห็น ลิงนะช้างคอยอุปถากถ้าฤดูหนาวก็ ต้มน้ำร้อนวิธีต้มน้ำร้อนของช้างก็คือเอาไฟเผาก้อนหินแล้วก็ เกลี่ยลงไปในน้ำเป็นน้ำอุ่นขึ้นมาพุทธองค์ก็ทรงสรงน้ำลิงก็ เห็นผึ้ง นะไปเอาผึ้งมาให้พุทธองค์พระองค์ก็ไม่เฉยไม่รับละ น้ำผึ้งเพราะอะไรมีตัวอ่อนก็ไปเอาออก มาถวายพุทธเจ้าพุทธองค์ก็ทรงรับ ลิงก็ดีใจใหญ่เลยเต้นซ้ายเต้นขวาไปถูกกิ่งไม้ที่มันดอกมัน ผูกเข้าก็ตกลงมาตายพอดี นะ นี่แหละเป็นเหตุให้พวกเราได้เห็นว่า ความแตก ความสมานสามัคคีกันนะมันเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา โยม พระทั้งพระทั้งโยมเราก็มีความคิดเห็นที่ถูกต้อง เรามาวัดกายวัดวาจาวัดใจของพวกเราวันนี้ ส่วนไหนที่ไม่ดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ก็อย่านำกลับไปบ้านให้ทิ้งลงทะเลนี่แหละเอาแต่ส่วนที่ดี ที่เราได้ทำในวันนี้ นะไม่ว่าการให้ทานไม่ว่าการสมาทานศีล ไม่ว่าการทำใจให้สงบ ใครจะจับใจตนเองได้ทำยังไงให้สงบก็เหมือนอย่างที่ อาจารย์บอกว่า ใครจะจับเงาได้ ถ้าเราวิ่งไล่จับเงามันไม่จับมันไม่ได้ทำยังไงอยู่นิ่งๆเฉยๆยืนอยู่เฉยๆก็จับมันได้ใจของเราก็เหมือนกัน มันร้อนยิ่งกว่าไฟไวยิ่งกว่าลมซนยิ่งกว่าลิงอีก ทำยังไงจะจับได้ต้องอยู่เฉยๆมาดูกายดูวาจาดูใจ ก็ขออนุโมทนาในเจตนาของพวกเรา นะมีท่านพระอาจารย์หนุ่ยพระสงฆ์เรา ได้เห็นความสำคัญของพุทธศาสนา ได้นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาจากที่ต่างๆเพื่อที่จะ มาอบรมใจของเรา ให้เกิดความสงบ ก็ขออนุโมทนา บุญกุศลใดที่เราทำทั้งอดีตปัจจุบัน ก็ขอ พวกเราตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่เปตชน มีมารดาบิดาปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อท่านเหล่านั้นตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านใดมีความสุขแล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ท่านเหล่านั้นก็จะอนุโมทนา เป็นผลสะท้อนย้อนกลับมาสู่พวกเราท่านทั้งหลาย ให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภละธนสารสมบัติจงทุกประการเทอญ